สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเพจผู้จัดการอ๋าขายเองนะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถ Ford Ranger XLT สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัตินะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถ สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัตินะครับ เเราคงไม่มาแนะนำกันแล้วว่าในรุ่น สี่ ประตู XLT นะครับมีออปชั่นอะไรบ้าง แต่กำลังจะเรียนทุกท่านว่า วันนี้ที่ไหนไม่มีรถ สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัติสีดำ นะครับที่โชว์รูมผมฟอร์ด ไทยธาดาบางบอนผู้จัดการอ๋าขายเอง มีรถส่งมอบให้ท่านได้เลยนะครับ ท่านใดต้องการ รถสี่ประตูสีดำทักมาสอบถามกันได้เลย นะครับเรามีรถพร้อมส่งมอบ สี่ประตูเกียร์อัตโนมัติทุกรุ่นทุกสีนะครับตอนนี้ที่ไหนไม่มี โทรมาสอบถามเรากันได้นะครับเพจผู้จัดการอ๋าขายเอง ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก สี่ เก้า เก้า สี่ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก สี่ เก้า เก้า สี่ ทางเรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับทุกท่าน ในทุกรุ่นทุกสีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ID LINE เอ อาร์ ที วาย สาม ห้า หก นะครับ เอ อาร์ ที วาย สาม ห้า หก ทักมาสอบถามโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับรถพร้อมส่งมอบทุกรุ่นทุกสีสวัสดีครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเพจผู้จัดการอ๋าขายเองนะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถ Ford Ranger XLT สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัตินะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถ สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัตินะครับ เอ่อ เราคงไม่มาแนะนำกันแล้วว่าในรุ่น สี่ ประตู XLT นะครับมีออปชั่นอะไรบ้าง แต่กำลังจะเรียนทุกท่านว่า วันนี้ที่ไหนไม่มีรถ สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัติสีดำ นะครับที่โชว์รูมผมฟอร์ด ไทยธาดาบางบอนผู้จัดการอ๋าขายเอง มีรถส่งมอบให้ท่านได้เลยนะครับ ท่านใดต้องการ รถสี่ประตูสีดำทักมาสอบถามกันได้เลย นะครับเรามีรถพร้อมส่งมอบ สี่ประตูเกียร์อัตโนมัติทุกรุ่นทุกสีนะครับตอนนี้ที่ไหนไม่มี โทรมาสอบถามเรากันได้นะครับเพจผู้จัดการอ๋าขายเอง ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก สี่ เก้า เก้า สี่ ย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง หก สี่ เก้า เก้า สี่ ทางเรามีรถพร้อมส่งมอบให้กับทุกท่าน ในทุกรุ่นทุกสีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ ID LINE เอ อาร์ ที วาย สาม ห้า หก นะครับ เอ อาร์ ที วาย สาม ห้า หก ทักมาสอบถามโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับรถพร้อมส่งมอบทุกรุ่นทุกสีสวัสดีครับ